เจ๊ทองยังไหวไหม ห้องไหนก่อน ข้างบนเหรอ อันไหนก็ไม่ค่อยเหมาะ แต่ถ้าเอาไปสู้กับไอ้โจรได้อะก็ได้อยู่นะ ข้างบนเล่นไร เฮ้ย ผมลืมไปคนหนึ่งได้ไงวะ คนดีคนเดิมของเรา โอ้แต่ถ้าเล่นอาเชลอนกูก็ไม่มีอ่ะมี skill อยู่วะเนี่ยเหรอ โอ้โห
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมราคาถูก เติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมเกม Honkai Star Rail บนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็ค แถม Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายเงินได้หลายช่องทาง เติมได้ทั้งในเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูก เข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มได้ที่ Richman Shop เท่านั้น
เพื่อนผมเล่นมาแล้วสามหมื่นสองได้อยู่ นั่นเพื่อนคุณครับ คุณรู้เหรอครับว่าผมจะเล่นผ่านอะ ซับเทปแน่ๆ นั่นสิ <laughs> นั่นสิ How do you know
ひゃくパーセント弱点撃破。
ใช่โรบิน อี หนึ่ง เอส หนึ่ง โรบินอี
火に油を注ぐのは楽しいです。
หนึ่งก็ไม่ต้องคุยแล้วล่ะ <laughs> โรบิน อี หนึ่ง ก็บ้านใครบ้านมันเลย
ぜひ召し上がってください。
ฮาร่า อี หก โอ้โห มีใครโชว์แบบศูนย์ล้วนไหม อี ศูนย์ เอส หนึ่ง นี่ยังพอแบบเออเข้าใจได้แต่ อี หนึ่ง เนี่ย
へえ、
สไป อี หนึ่ง มันเยอะนะเว้ย
いや、
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเออ
バトル体験、にばい速ってこんなもん。
auto เลยแล้วกัน มีคนบอกผม auto ก็ผ่าน auto แล้วถือ auto จะฉลาดกว่าผม ถึงมันจะจริงก็เถอะ
あんまだと思う。
นี่ดู skill ดู skill เชลอน
引導を渡そう。
โอ้ตั้งแสนหนึ่งดู แรง
涙雨。
เจ็ดแสน มันตีแรงเท่าฮือต้า skill หนึ่งที ก็ ก็โอมั้ง ก็โอมั้ง
せっかくですから
มั้งอะนะ
ぜひ召し上がってください。
เนี่ยกดโล่ทำไมโล่เต็มอะ ทำตัวกุ่งโก้งอย่างเงี้ย ตีสิยอดเยี่ยม ปาดเลยจะได้ไม่ต้องเสีย action เยอะ กาเปิดน่าจะหมดอยู่มั้ง เร เร
動かない方がいいですよ。
หนึ่งสองโอเคได้
私を楽しませバトル体験。にばい速ってこんなもん。ガツンとくるやつでいこう。
สายเปแต้มจริงอะไรก็ไม่รู้ อยู่ๆก็กดเองเออเอง
懐かしい感覚。
ตีหน่อยครับน้องมอน อุ้ยลืมกดดีบ้าเวนแต่ไม่เป็นไร
涙雨。
หรือจริงๆเราเอา buff ดอทมาได้วะ แต่มันเพิ่ม damage ต่อเนื่องนี่ ซึ่งก็ไม่จำเป็นอยู่ดี buff นี้แหละถูกละ ย่ำไม่ถูกตัวหน่อยซิวูฟอ่ะ
またか。
เอออุตส่าห์อยู่ตรงกลางละ
お褒めにはせっかくですから、ぜひ召し上がってください。
แรงกว่าอาร์เชอร์เกือบต้องสามแสน
懐かしい感
แต่นี่แค่รอมอนนะเว้ย
涙雨。
แล้วก็ปั่นแต้ม โอ้จะเอาทุกตัวไปเทียบกับอาร์เชอร์หมดเลยเหรอ ฮัลโหล กว่าอาร์เชอร์จะได้ยิงหนึ่งที
バトル体験、ふん、にばい速ってこんなもん。
อาเชลอนครับก็ไฮชิเลนผ่านแน่ โอ้ยมัน <laughs> มันขนาดนั้นไอ้ใช่ มันไม่ได้เอาอาเชลอนมาเป็น damage หลักอะดิ มันเอาอาเชลอนไปเป็น sub damage ให้ไฮชิลินอะเพื่ออะไรอะ อยากลองอาเชลอนก็ต้องเล่นอาเชลอนเดี่ยวๆสิวะ จะมามีใครเป็นตัวแถม ปั๊บก็รู้อวยใคร
涙
เอ้าก็ต้องอวยตัวหน้าตู้ก็เข้าใจได้ แค่พี่ทำมอนให้มันแบบว่า แค่ทางง่ายๆกว่านี้หน่อยได้ไหม พี่ทำมอนมาแบบนี้เนี่ย
ガツンとくるやつでいこう。
ใครจะเล่นด้วยวะ
バトル体験、ふん、にばい速ってこんなもん。
เราว่าบวยตีปกติอยู่ คนอื่นอาจจะมีตัวเล่นแต่เราไม่มี เอ้ยผมมีอยู่ผมมีอาเกียนะ รอตัวไป โอ้แต่ไม่น่าเขาออกเซรีด้ามาอย่างนี้คุณไม่ต้องหวังครับ อีก ผมให้อีกสอง patch สาม patch จากนี้ ตัว damage
涙
อย่างน้อยก็ต้องเป็นตัวตีจาก skill ตัว damage ที่ออกมาในอนาคตอะ ไม่ใช่อนาคตอันใกล้ๆนี้นะ อันไกลๆอะอันแบบว่าหลังจากพวกตัวละครในแอมโฟเดียสอะเออ
お褒めにはせっかくですから、
อารันศูนย์ไซ
ぜひ召し上がってください。
ไฟนอล อีหก อืมนั่นแหละมันมันทรงอย่างนั้นอะ แค่มีในทีมก็ติดแฮชแท็กอาชรอนได้แล้วเชีย โอ้โห เพื่ออะไรวะ <laughs> ถามตรงๆเลยเพื่ออะไรวะ ทำทำไม ไรสาระชิบหาย
涙雨。降りてあふれる。
โอ้โหสิบเปอร์เข้าแค่นั้นเหรอ เออ แรงๆหน่อย
すべてが消える。
แรงๆหน่อยไอ้หนูเออดีมาก อย่างที่พูดตะกี้ไงว่าถ้าใส่ไฮคิลินลงมาเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ มันไร้ค่าไร้ค่าไร้ค่าเลยอะ
八角を。
へえ、ガツンとくるやつでいこう。
จงแพ้ไฟฟ้า เล็ง action
バトル体験。にばい速ってこんなもん。
สวยงาม
涙雨。ひっふっ。降りてあふれる。
แม้เราจะเหลือ turn ท้าย แต่เราก็สู่
全てを失うか、はたまた手に入れるか。
กิงกิงกิง
引導を渡す。
動か火力が足りない。お褒めにはせっかくですから、
ดี อุ้ยน่าจะรอหน่อย
ぜひ召し上がってください。
เผื่อไม่มีคาฟก้าไง เอารูปร่างไฟฟ้าตัวอื่นมาแทน
青間だと思えば。
อเชลอน
涙雨。
เออ มันดึงดอดไม่ได้
降りてあふれる。
คุณจะเล่นไฮชิริน แต่คุณไม่ใส่คาฟก้าเลยนะ คุณแบบว่า เอานิ้วจกลูกตาตัวเองเล่นเลยก็ได้ไหม
ガツンとくるやつでいこう。
ไม่มีประโยชน์เลยอะ มันก็มันก็พอมีประโยชน์แต่แบบ
にばい速ってこんなもん。
อย่าเลย เสียเวลาชีวิตจัดจัด
またか。
แมงกะพรุนดอทตัวเองหกแสนอืม เศร้าเนาะ เกือบเท่าอันติอเชลอนหนึ่งทีละ เศร้าเนาะ ชีวิตมัน
すべてが消える。涙雨。
เฮ้ย skill ต้องสามแสนแรงจัง
ひっ。降りてあふれる。
หมื่นเจ็ดเลยนะเว้ย
私を楽しませてくれ。
ก็เกือบอยู่
ガツンとくるやつでいこう。
ไฮจิรินแซมโป กุ้ย เอ็ม ซี ไฟ
遭遇した以上、
เราก็จะไม่ใส่ให้ได้เลยเนาะ
引くわけにはいきません。
コンサート。
แล้วคือกุ้ยก็ดึงดอทแต่ตัวเอง แซมโปก็ดึงดอทแต่ตัวเอง
禍根を断ちます。
ครับผม ยอดเยี่ยม
この歌、ユニゾンが響く。
พูดได้คำเดียวว่ายอดเยี่ยม ไม่มีที่ติ
大丈夫。や、やれ、リーフ。ありがとう。だいぶ楽になったわ。
さあ、緊張しているのですか？
อืม ไม่เต็ม
すべて運命が絡み合う。
この身をもってあなたを守
ไปหนึ่งซึมก่อนเจ๊
り導こう。
開示。
ทรงเซ็งกดไม่ติด
今宵、星々の反響。
ให้เซเลนดึงแทน โอ้โห อย่างน้อยก็ได้ดึง มันไม่ได้ดึงของคนที่แรงไหมล่ะ มันดึงของตัวเองอะดึงทำไมก็ไม่รู้อะ โอ้ย พวกแกอย่าฝืนดี
感謝します。
瞑想瞳。
開示。
อ่ะแล้วกูสับผิดตัวครับ น้องๆ จบละ
大丈夫です。
ผมน่าจะกด skill นะ ช่างมันเถอะ อ่าเล็ง action
静寂。
ขึ้นมาใหม่
すべての運命が絡み合う。
ทำไมทุกคนไม่ใช่เจอผาด ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ แต้มก็ไม่พอแดกอยู่แล้ว
くよ
ยังจะไปหาเรื่องให้ชีวิตอีก
この身をもって
ขอบคุณมากๆเลย
あなたを守り導こう。
ไม่ก็ละเทินฉันอยู่ตรงนู้น โอ้โห อย่าตีหุ่น ขอบคุณ ตายไหมเนี่ย สิบสี่เปอร์ ไม่ตายด้วย สี่เปอร์ โอเค
すべての運命が絡み合う。
ขึ้นมาใหม่ก่อนขึ้นมาใหม่ก่อน นี่เราน่าจะต้องตีลูกน้องนั่นแหละ
茨を名声瞳。
ขึ้นมา
開示。
ส่งเซ็งส่งเซ็ง สวยมาก สวยมากครับ ปั๊บ
星々の反響。
น่าจะรอหุ่น action ก่อน แต่ไม่เป็นไร
緊張しているのですか？
บอบอเปลี่ยนหยังดอก
静寂。
感謝します。くよされ
どうか正直に。
この身をもあなたを守
ดีนะบอลมันตีเยอะ
り導こう。
อีหกเทพสุดในเกม โอ้ <laughs> โอ้ โปแย้ง ช่วงที่เพื่อนหนูหลายคนก็อวดบ่อยว่า ได้เซเลนเร็วมาก อีศูนย์ได้หนึ่งภายในสามสิบโบร แต่คนที่อวดส่วนใหญ่ไม่กดคาบก้ากันเลย ครับผม นั่นแหละครับ
静寂。
ไม่มีประโยชน์ในการเล่น <laughs> พูดได้เลยว่า เออนั่นแหละ ไม่ต้องเล่นก็ได้อะ
名声瞳。
緊張しているのですか？
ถามว่ามันพอเล่นได้ไหม ก็ ก็พอเล่นได้ แต่ก็ แต่ก็นั่นแหละ <laughs> ก็รู้กันนะ เออ
すべての意図、運命が絡み合う。
ไม่ ไม่ต้องรู้กัน ไปลองเองไปลองเอง ไปลองเอง เดี๋ยวรู้เลย
静寂。
緊張しているのですか？開示。
คิดดูสิจ่ายหนึ่งแต้ม คุณแช่มอนได้หนึ่งตัว อันตีโล่เกือบเกือบสามพันอยู่ไว้ทั้งสอง turn โล่ให้เท่าไหร่นะ สามพัน ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ เยอะกว่าข่าวที่เคยได้ยินมานะ
感謝します。
ไม่ใช่ เยอะกว่าที่เคยได้ใช้นะ
供養され、
อันนี้น่าจะ fake news
この 身をもってあなたを守
สามพันนี่ไม่ใช่แล้วนะ
り、導こう。
どうか正直に。脆弱。
โอ้ยแล้วหุ่นไปตีอันนั้นทำไมอะ อย่าตีบอดี้ อย่าใช้ พกพักพกพักพกพัก ไกจิน อ่าแล้วตอนนี้เนี่ย ที่เราควรทำนั่นคือ รอ เกียร์ action ถูกต้อง อย่าเพิ่งทำอะไรทั้งนั้น
感謝します。名声瞳に。
ปั๊บ เราหุ่นไปก่อน หุ่นไปปุ๊บ ดึง ตัวต้วม
星々の反響。
อือฮึอือฮึ กดเลยแล้วกันนะ
すべて運命が絡み合う。
จะได้ไม่เสีย action โอ้โห กูน่าจะตีมอนแม่งเอ้ย
呼ぶ声供養され、
ไอเราก็นึกว่าจะตาย
この身をもあなたを守
หนึ่งเปอร์เซ็นต์อีกแล้ว
り、導こう。
อะไร เย่ได้มาเจอไอโจรแล้ว โคตรดีใจเลยวะ buff หมดพอดี เยี่ยม แล้วกว่า buff จะมาก็กลาง action สุดยอดว่ะ ดูดิ
名声瞳に。
โอ้ แล้วหุ่นก็ถึกถึก ไม่ใช่หุ่นดิไออันเนี้ย ลูกน้องอ่ะ โคตรถึกเลย นี่ขนาดย้ำแล้วนะ โอ้ย โอ้ย
緊張している。開示。
すべてが共鳴する。
รอหัวหัว action อ้าว ดึง action
また足手まと
ได้เล่นครับ อย่างนี้ได้เล่นนะ
茨を越えて供養され、この身をもってあなたを守り、導こう。
どうか正直に。脆弱。
จริงไซแม่งตกพอดี ดวงหมาจัด
今宵、星々の反響。
緊張しているのですか？開示。
เรากำลังทำอะไร เรากำลังทำไปเพื่ออะไร
呼ぶ声がする。
เราทำทำไม
瞑想人に。
どうか正直に。脆弱。
มา
すべての運命が絡み合う。
มันเป็นความผิดของห้องบนเว้ย
開示。
จริง มันเป็นความผิดของห้องบนล้วนๆเลยเว้ย ใช่ แต่ห้องล่างก็ไม่ได้ดีไปต่างกันนะ เพราะฉะนั้นก็มันไม่อวยครับ ไม่ต้องเล่นนะ แต่ถ้าคุณมี อี หนึ่ง อาจจะดีกว่านี้ ถ้ามี อี หนึ่ง อาร์ จี อาร์ คุณอาจจะแรงกว่าผม ไม่ใช่อาจจะคุณแรงกว่าผมแน่นอน